สบายดีทุกคน สบายดี บรรยากาศยามค่ายแลงแลงแสงแดดบ่มีเนาะ ท้องฟ้าครึ้มๆ มื้อนี้จะนำพาทุกคนเนาะมาเบิ่งหอสภาแห่งชาติลาวอาคารใหม่ เอี่ยมๆเลยเนาะ เพิ่นหากะสร้างสำเร็จบ่พอเท่าใดเดือนนี้เอง และกะหากะมีการมอบรับอย่างเป็นทางการ และกะเปิดนำใช้อย่างเป็นทางการบ่พอเท่าใดเดือนนี้เองเนาะ หอสภาแห่งชาติหลังใหม่นี้แม่นเป็นหอสภาที่เพิ่นสร้างขึ้นมาทดแทนหอสภาตัวเก่านั่นเองเนาะก็ตั้งอยู่แถวบริเวณเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เฮานี่แหละเนาะ แหมเป็นอาคารสูง5ชั้นเนาะ5ชั้น มีความสูงอยู่ที่ 34.6 เมตรเนาะ มีเนื้อที่อาคารปลูกสร้างหันแม่น 7.171 ตาเมตรเนาะ ทางในอาคารก็จะประกอบมีห้องประชุม ห้องเฮ็ดเวียก แล้วก็ห้องบริหาร แล้วก็ห้องรับใช้ต่างๆ นี่สามารถบรรจุได้กับ800หา1,000 คนผู้ใดเนาะ นี่เป็นอาคารที่มีรูปทรงที่มีทรงสวยงามเนาะ มีความเป็นเอกลักษณ์แห่งความเป็นชาติลาวนั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนำกันก็รู้สึกว่าตอนค่ายแลงของมื้อนี้จะมีฝนที่จะตกอีกแล้วเนาะ ตกมานี่ก็4-5มื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดอยู่เนาะนครหลวงเวียงจันทน์ของเรานี่ หรือว่าอยู่สถานที่แห่งใดมีบรรยากาศเป็นแนวใดก็อัปเดตให้รับรู้นำกันในเด้อเนาะ โดยการพิมพ์ไว้ที่กล่องคอมเมนต์วิดีโอนี้เนาะ นี่ก็ย่างมาฮอดแถวบริเวณนี้ละ อ๋อทุกคนเห็นบ่ก้อนขี้เฝื่อใหญ่เลย ยามค่ายแลงๆแบบนี้เนาะก็จะเห็นหลายๆคนเนาะเพิ่นจะมีเลิกจากเวียก แล้วก็จะมาออกกำลังกายอยู่เนาะในสถานที่ดังกล่าวนี่เนาะ นี่จะเห็นว่ามีรถเต็มไปเลยเนาะอยู่ในบริเวณเดินนี้
นี่ในบอสไปเอารถ
เพิ่นจะมีจะจอดรถไว้ครึ่งกลางเนาะ แล้วก็จะแบ่งแถวแคมนี้เอาไว้ให้เราย่างเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นการย่างอ้อมเดิน นี่จะย่างเป็นขบวนแบบนี้แล้วก็ย่างอ้อมเดิน เอาเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกับหอสภากันก่อนเนาะ แล้วจะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศบริเวณอ้อมแอ้มนี้นำกัน โอ้ฟ้าลมมาแล้ว ໄລຍະນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍວິດີໂອຢູ່ໃສໄກເນາະ ເພາະວ່າເດີນທາງໄປກໍຍາກ ເພາະວ່າຝົນຕົກ ມີຝົນຕົກປະຈຳປະຈຳເລີຍ ຊຸມເຈົ້າເອີຍ ລຳບາກເນາະ ຝົນຕົກຫຼາຍກໍໄດ້ ມັນຕົກກໍຕົກແບບບໍ່ແຮງຫັ້ນນະ ຕົກແບບຕົກໃຫ້ພໍເຮົາລຳຄານ ກໍຄືຕົກໄປໂປ້ຍໄປໂປ້ຍໄປໂປ້ຍເນາະ ພໍໃຫ້ຂີ້ຄ້ານອອກເຮືອນເນາະ ເປັນບັນຍາກາດທີ່ເໝາະແກ່ການນອນຫຼາຍກວ່າຫັ້ນນະ ມັນຕົກແບບນັ້ນນະ ເພິ່ນຫາກໍມີການມອບຮັບຢ່າງເປັນທາງການກໍມື້ວັນທີ 10 ສິງຫາ ປີ 2021 ก็คือหามื้อขึ้นหามื้อผ่านมานี่เองเนาะ เป็นหอสภาที่รัฐบาลเวียดนามเนาะที่เพิ่นได้สร้างเป็นของขวัญให้แก่รัฐบาลลาวนั่นเอง เป็นมีมูลค่าหลายกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนาะ บริเวณอ้อมแอ้มนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เก็บสิ่งก่อสร้างออกไปเนาะ ยังคงให้เหลือให้เห็นอยู่ ตั้งหอสภานี่ก็แม่นตั้งอยู่ที่บ้านธาตุหลวงเนาะ อ้อมแอ้มนี่ก็จะมีเป็นธาตุหลวง ธาตุหลวงเหนือ ธาตุหลวงกลาง แล้วก็ธาตุหลวงใต้ แล้วก็โพนเค็งทางด้านหลัง ทางด้านหลังน่าจะแม่นติดกับบ้านโพนเค็งเนาะ นี่ก็จะเป็นป้อม จะเป็นป้อมยามเนาะ เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ เฮ็ดใหม่เบิดเลยทุกอย่างเลย จุดนี้แต่เก่าก็จะเป็นอาคารตัวเก่าเนาะ ก็จะมีอาคารตัวเก่าอยู่นี่ แต่ก็บ่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดมาใหม่นี่แม่นใหญ่โตอีหลีเนาะ อันนี้จะเป็นโคมไฟนี่ อันนี้เนาะ ตามรูปแบบของเพิ่นเลยเนาะ ที่เพิ่นระยะเวลาสร้างนี่ก็หลายปีเติบเลยเนาะ นับตั้งแต่ปี 2017 ก็ 18 19 20 เนาะ 21 ระยะเวลาก็ 4 ปีกว่าเนาะ จึงสร้างสำเร็จ ภายด้านหน้าก็จะมีเขียนว่าสภาแห่งชาติลาวเนาะ ตัวหนังสือสีทอง แล้วก็จะมีกาชาติอยู่ทางด้านเทิงเนาะ มีกา ทางด้านในจากที่ได้เห็นเพิ่นถ่ายทอดสดเนาะ มื้อที่เพิ่นมีการประชุมสภาแห่งชาติ แล้วมันจะประดับประดาด้วยเป็นไม้เนาะ เป็นไม้ล้วนๆเลยเนาะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติลาวเฮานั่นเอง ที่เป็นลักษณะเป็นผสมผสานเนาะ ผสมผสานความยุคใหม่กับวัฒนธรรม ຫຼັງຄາຈະເປັນສີແດງເນາະ ເພດານກໍແມ່ນເຮັດ ໜ້າຈະແມ່ນເຮັດດ້ວຍໄມ້ ປະຕູຈະແມ່ນເຮັດດ້ວຍແກ້ວ ແນມມາໄກໆກໍເບິ່ງຄືຊົງຈະບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າພໍມາຮອດໃກ້ໆແລ້ວແມ່ນໃຫຍ່ເນາະ ໂອ້ຍ หอสภาแห่งชาติลาวของขวัญจากพรรครัฐและประชาชนเวียดนาม เดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะย่างเบิ่งอ้อมแอ้มแถวบริเวณนี้เบิ่งนำกันว่าจะเป็นมีสภาพแวดล้อมเป็นแนวใดมีบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะในยามช่วงแลงๆแบบนี้ หลายๆคนก็กำลังเดินทางมาเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็บรรยากาศก็บ่ค่อยจะดีปานใดแน่ รู้สึกว่าฝนจะตกอีกแล้วในมื้อนี้ตอนแลงนี่รอบดึกนี่เอาอีกแล้วเนาะ มันตกแล้วมันเสาร์ตอนเช้าก็ไคแน่เนาะอาจจะสบายในการเดินทางมาเฮ็ดเวียกมันตกแล้วมันตกย้อยจนมาเฮ็ดเวียกก็ยากเนาะบางมื้อก็ได้ ທາງທິດນັ້ນກໍຈະแม่นติดกับถนนไกสอนพมวิหารเนาะติดกับ วงเวียน450 ปีก็คือคลิปวิดีโอก่อนๆเนาะที่ได้พาทุกคนไปรับชมนำกันตอนนี้หันเป็นโมงที่หลายๆคนก็ฟ้าวกลับเฮือนเนาะเฮ็ดให้รถติดเลยแนมไปไกลๆเห็นว่ารถติดเลยแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะไซเศรษฐาเนาะนี่บริเวณทางด้านนี้ เดินกว้างเนาะปกติแล้วเดินแห่งนี้ก็เป็นเดินสวนสาธารณะที่เฮ็ดให้ผู้คนเนาะมักมารวมตัวกันจัดกิจกรรมต่างๆเวลามีงานจังซี่ก็จะมาใช้สถานที่แห่งนี้จัดงานเนาะบ่ว่าจะเป็นหลักๆเลยเนาะเป็นบุญปังใหญ่ตลาดใหญ่ก็คือบุญ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะ จะจัดขึ้น ในเดือน 12เนาะของทุกๆปีเนาะ เดี๋ยวเอาขอแบ่งออกเป็น2วิดีโอเนาะเอาเป็นวิดีโอต่อไปถัดไปก็จะพาทุกคนไปเบิ่งแถวบริเวณสวนสาธารณะไชเศรษฐาในน้ำกันบรรยากาศอยู่ในน้ำกันแต่ว่าวิดีโอนี้แม่นจะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศอยู่ในเดินพระธาตุหลวงนี้น้ำกันกันก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างกลับแล้วไปเบิ่งอยู่ทางด้านนั้นบอนตอนหน้าของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์น้ำกัน พุ่นเนาะขี้เฟื่อไหลมาป่ะนะ ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้ว บอนที่ทุกท่านอยู่เด้เป็นแนวใดเนาะอากาศบรรยากาศทางใต้หรือทางเหนือเนาะ ผู้ใดอยู่ทางภาคเหนือของลาวหรือว่าทางภาคใต้หรือ รับชมอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ หรือว่าอยู่ทางอเมริกาบ่ทางแคนาดาบ่ทางฝรั่งเด้พี่น้องคนลาวเฮาอยู่ทางนั้นเพิ่นเป็นแนวใดสุขสบายดีบ่เนาะก็สามารถอัปเดตข่าวๆเนาะ ให้ได้รับรู้นำกันเด้อโดยการพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ก้องคลิปวิดีโอเนาะหรือว่าจะแนะนำเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับการถ่ายคลิปวิดีโอบ่หรือว่าแนวใดก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้เนาะให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพิ่นไปได้ก็อย่าลืมกดแชร์เนาะช่อง Khiew Baolao นี่ก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นการโครงการก่อสร้างภายในนครหลวงเวียงจันทน์นี่เป็นหลักเลยเนาะ ส่วนน้อยจะได้ออกไปต่างแขวงเนาะส่วนน้อยเนาะส่วนหลายแล้วจะแม่นอัปเดตข่าวๆอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ของเรานี่แหละเนาะ ทุกคนเนาะที่เพิ่นมา ออกกำลังกายอยู่นี่เนาะก็ มีการป้องกันตัวเองเนาะโดยการใส่แมส ปิดปากปิดดังจั่งซี้ แล้วก็อยู่ห่างกันเนาะนี่เห็นบ่เพิ่นจะอยู่ห่างๆกันเลยจะบ่ได้อยู่ติดกันก็เพื่อเป็นการ ป้องกันเนาะการแพร่กระจายของเชื้อพยาธิโควิด-19 เนาะ ສະຖານທີ່ສວນສາທາລະນະເນາະ ທີ່ເພິ່ນມັກມາອອກກຳລັງກາຍນີ້ກໍຢູ່ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ກໍມີຢູ່ປະມານ 3-4 ບ່ອນເນາະ ບ່ອນທີ 1 ກໍຄືຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍຄືສວນສາກໍຄືຢູ່ທີ່ເດີ່ນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນເຮົານີ້ ສ່ວນທີ 1 ส่วนที่ 2 ก็อยู่ที่แคมป์ของถนนคนย่างพุ่นเนาะ แล้วก็ส่วนที่ 3 หากะมีหากะเฮ็ดแล้วเนาะใหม่ๆก็คืออยู่ที่ทางอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำของบึงธาตุหลวงนั่นเองเนาะ ส่วนที่ 3 บางคนเนาะอันนี้ขอเว้าอันลิ้นเว้าม่วนเนาะบางคนก็มาออกแล่นออกกำลังกายเอ้ยมาในช่วงตอนแลงเลิกเวียกแล้วอะแล่นเมื่อยแล้วบัดนี้แล่นเมื่อยแล้วก็ชวนกันได้ไปกินดาดเพิ่นว่าไปกินจุ่มเพิ่นว่าอ้าวมาแล่นลดน้ำหนักแล้วแล้วก็ไปเพิ่มพลังเพิ่นว่า <laughs> ป่านนั้นอยากจ่อยเนาะอยากจ่อย
ไปต่อซ่า หัวลายเรื่องกี้เลยไปดีไอ้ ยังกำลังต่อรอบสอง
สีพาทุกคนย่างลัดเลยเด้บาดนี้ เพราะว่าเดินสิย่างอ้อมนี่บ่ไหวเนาะไกลเนาะมันไกลแล้วก็เฮ็ดให้วิดีโอนี้ยาวแน่จะย่างลัดครึ่งกลางเลยได้บาดนี้เนาะทางด้านนี้ก็จะแม่นเป็นอนุสาวรีย์กาแดงเนาะนี่เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเห็นใกล้ๆบ่เดี๋ยววิดีโอหน้าพาทุกคนไปเบิ่งใกล้ๆเนาะอนุสาวรีย์กาแดงเพิ่นจะเป็นอนุสาวรีย์สีขาวเนาะแล้วก็จะมีดาวอยู่เทิงยอดนั่นเอง ถัดต่อมาเนาะทางด้านนั้นก็จะแม่นจะเป็นตลาดขายของกินสุกยามมื้อแลงเนาะของธาตุหลวงนั่นเองนี่ทางด้านนั้นทางด้านนี้ก็ติดเนาะติดกับบ้านศรีสังวรบ่เนาะทางด้านนะบ้านศรีสังวรทางด้านแจนี้แล้วก็ทางด้านแจนั้นก็จะแม่นเป็นธาตุหลวงใต้นะบ้านธาตุหลวงใต้นั่นเองอันนี้จะเป็นเวทีเนาะที่เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมเต้นแอวระบิดเนาะแต่ว่าโมงนี้เบิ่งก่อนเนาะตอนนี้ตอนจักโมงแล้วตอนนี้หากะ 17:46 น.ยังเทื่อเนาะก็ประมาณ 18 โมงพู้นแหละเนาะถ้าว่ามื้อใดฝนบ่ตกเนาะเพิ่นก็จะมีกิจกรรมเต้นแอวระบิดกันอยู่จุดนี้เพิ่นก็ตั้งกันเป็นประจำประจำทุกมื้อเลยแหละเนาะ ไป มันสะดวกสบายอย่างหนึ่งเนาะที่เรามาอยู่ที่เดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่ก็เป็นเดินที่กว้างขวางแล้วก็เป็นเดินที่บ่แออัดกันเนาะต่างจากจุดอื่นเนาะก็คือจะอยู่ทางด้านแคมป์ของนี่เดี๋ยวนี้หันจะคนหน่อยลงแล้วเนาะบ่หลายคือแต่เก่าแล้วเพราะว่ามันมีหลายสถานที่นะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เกี่ยวกับเดินออกกำลังกายจังซี่ เฮ็ดให้ผู้คนหันเลือกที่จะไปได้ก็คือ นี่จุดเครื่องกลางก็คืออยู่นครเดินพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่แหละเป็นจุดหลักเลย นะมันก็อยู่ใจกลางเลยก็ว่าได้เนาะอยู่ใจกลาง อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเพิ่นเนาะ มีการเตะบานกัน ทางด้านนั้นก็รถติดบ่ให้ว่าเลยเนาะติดหลายพอสมควรได้ทางด้านนั้นก็ได้ เพราะว่าโมงนี้ก็เป็น โมงเลิกเวียกของหลายๆคนเนี่ยเนาะก็ฟ้าวพากันกลับเรือนกลับศาลอีกอย่างหนึ่งก็บรรยากาศมันก็ท้องฟ้าสี ครึ้มๆจั่งใดเนาะขี้เฟื่อก็ไหลมาแต่ทางด้านนะ จะพาทุกคนย่างไปเบิ่งด้านนี้หน่อยหนึ่งเนาะก่อนเนาะ ทางด้านหน้าของพระธาตุหลวง เวียงจันทน์นั่นเองเนาะผู้ใดมาเที่ยวลาวมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ก็พลาดโอกาสบ่ได้เนาะที่จะ มาถ่ายรูปมาเที่ยวชมความสวยงามของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เป็นสัญลักษณ์ของนครหลวงเวียงจันทน์สัญลักษณ์ของชาติลาวนั่นเองเนาะ มาเที่ยวลาวก็ พลาดบ่ได้เนาะที่จะมาถ่ายรูป อยู่ทางด้านหน้าของ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ถ้าว่าท่านใดเนาะอยากจะให้บ่าวเขียวพามาเที่ยวชมภายด้านในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ก็ลองคอมเมนต์เอาไว้เบิ่งเนาะ บรรยากาศลมเย็นดีเนาะค่อนข้างดีดีดีลมเย็นดี นี่บ่ดีจังได๋ดอกฝนก็สิตกหอบฝน <laughs> โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ ถ้าบ่มาก็คิดฮอดเนาะคิดฮอดทุกคนอยู่เนาะโอ้ย ก็ต้องได้อัปเดตเนาะอัปเดตข่าวบ้านเฮานี่แหละให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะบางคนเนาะบางท่านอาจจะอยู่ต่างแขวงบ่เนาะจากบ้านเฮาไปที่ไปอยู่ไกลก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองก็ บ่เป็นหยังเนาะข่าวว่าคิดฮอดแล้วก็เบิ่งคลิปในช่อง Khiew Baolao ก็ได้เนาะหรือว่าอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็แนะนำได้เนาะเพิ่มเติมแนะนำได้ ເບິ່ງ ຫາທາງເຂົ້າກ່ອນເນາະ ຈະພາທຸກຄົນຍ່າງໄປເບິ່ງທາງດ້ານໜ້ານຳກັນ. ໂອ້ ລອດໄດ້ບໍ່ເນາະ ທາງເຂົ້ານີ້ກໍໄດ້. ອໍ ຂ້າມມາໄດ້ລະ. ໂອ້ຍ ປົກກະຕິແລ້ວເນາະ ແຖວນີ້ກໍຜູ້ຄົນຈະຫຼາຍດອກເນາະ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວ. ອັນນັ້ນກໍຈະເປັນທາງວັດເນາະ ທາງວັດ ວັດທາດຫຼວງ ວັດທາດຫຼວງ. ແຖວນີ້ ແຖວອ້ອມແອ້ມນີ້ຈະມີແຕ່ວັດວາອາຮາມເນາະ ຈະຫຼາຍແຖວນີ້ເນາະ. ດຽວຈະທະຍອຍພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວເທື່ອລະວັດ ເທື່ອລະວັດເນາະ ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ທະຍອຍລົງຄລິບວິດີໂອໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ ໄດ້ຮັບຊົມກັນເປັນຕໍ່ເນື່ອງຕໍ່ເນື່ອງເລີຍເນາະ. ຖ້າວ່າທຸກຄົນຍັງຢູ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ກໍຈະລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ນີ້ ຖ້າວ່າມື້ທີ່ໃດທີ່ມີແສງແດດ ບັນຍາກາດດີນີ້ ເວລາເຮົາມາພະທາດຫຼວງວຽງຈັນໃນຄ້າຍແລງໆເນາະ ມັນຈະມີແສງແດດ ຈະມາແຕ່ຈຸດນີ້ເນາະ ແສງແດດຈະມາແຕ່ຈຸດນີ້ ແດດຈະຢູ່ໃນໄລຍະນີ້ ແລ້ວຈະສ່ອງມາໃສ່ ນີ້ ສ່ອງມາໃສ່ທາງດ້ານນີ້ຂອງພະທາດຫຼວງວຽງຈັນ ຈະມີຄວາມສວຍງາມເນາະ ຄວາມສວຍງາມອີ່ຫຼີ. ເອົາ ຄລິບວິດີໂອນີ້ກະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງສ່ຳນີ້ກັນກ່ອນເນາະ ເອົາໄວ້ຕໍ່ໃນຄລິບວິດີໂອຖັດໄປເນາະ ດຽວມັນຊິຍາວເກີນໄປເນາະ ເຮັດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງແລ້ວຢາກໜ້າເບື່ອເນາະ ເອົາໄວ້ຈະມາຕໍ່ໃນຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປເນາະ. ກະຂໍຂອບໃຈເນາະ ນຳທຸກທ່ານທີ່ເປັນກຳລັງໃຈ ຂໍຂອບໃຈທີ່ມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ ຂໍຂອບໃຈນຳຫຼາຍໆຄົນເນາະ ທີ່ຍັງຢູ່ເປັນກຳລັງໃຈໃນຊ່ອງ Khiew Baolao ແບບນີ້ເນາະ ກະຝາກທຸກຄົນເນາະ ຊ່ວຍສະໜັບສະໜູນເນາະ ສະໜັບສະໜູນແດ່ເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດກະເອົາໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປກັນເດີ້ ວ່າຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງຈຸດໃດເພີ່ມເຕີມອີກໃນບໍລິເວນນີ້. ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ກະຂໍຈົບໄວ້ພຽງກັນເທົ່ານີ້ກັນກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີ.